ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปขี่รถเที่ยวแถวบ้านนะครับผมเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ช่องเก่าของผมที่โดนแฮ็กไปนะครับ ก็วันนี้ก็กลับเอามาลงให้ดูอีกครั้งนะครับผม ก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศตอนที่อยู่บ้านนะครับ มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็มีความสุขนะครับผม เวลาอยู่บ้านนะครับ ขับรถไปไหนก็รถไม่เยอะนะครับ เดินทางสบายนะครับผม แล้วก็มีความแบบชิลมาก ผมนี่ตอนนี้อยากกลับไปอยู่บ้านมาก แต่ว่าติดในเรื่องของการทำงานนะครับ เพราะว่าก็ยังมีหนี้สินเยอะ แล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้นะครับ เป็นคลิปที่พาขี่มอเตอร์ไซค์ดูบรรยากาศของชนบทในภาคเหนือนะครับผม เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่สะพานแม่น้ำนะครับ ก็คือสะพานแม่น้ำยมนะครับผม เพื่อไปดูบรรยากาศไปดูธรรมชาตินะครับ สำหรับผมอ่ะ ผมรู้สึกว่าเมืองรองนะครับ คือไม่ใช่เมืองหลัก อย่างเมืองใหญ่ๆอ่ะ เมืองเล็กๆอะไรเงี้ยทางผ่านอะไรเงี้ย น่าอยู่กว่าเมืองใหญ่ครับ แต่ว่าอาจจะลำบากในเรื่องของรายได้นะครับ เพราะว่ารายได้จะไม่ค่อยดีเท่าเมืองใหญ่ๆนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีรายได้ที่พอเลี้ยงชีพได้นี่ผมว่ามันมีความสุขมากนะครับผม แต่สำหรับหลายคนเขาอาจจะชอบเมืองใหญ่เพราะว่าความสะดวกสบายนะครับของแต่สำหรับผมอะผมชอบเมืองที่เป็นเมืองเล็กๆอะไรเงี้ยเดินทางง่ายๆรถไม่เยอะมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไปได้ทั่วเงี้ยผมจะชอบประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เก่าพอสมควรนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ช่องเก่าใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครตามผมตั้งแต่ช่องเก่าก็น่าจะรู้ว่าช่องผมโดนแฮ็กไปนะครับผม ตอนนี้ก็คือการเป็นการกลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำมาประมาณ ห้าหก เดือนนะครับสำหรับช่องใหม่เนาะ บางทีก็เราก็จะมีวิดีโอที่ยังค้างอยู่ในโทรศัพท์หรือว่าในแอปต่างๆนะครับ ผมก็เอามาลงให้ดูนะครับผม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ อะไรหลายอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะผมมองภาพรวมของชีวิตหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่มันก็ต้องสู้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของสะพานแม่น้ำยมนะครับผม ตรงนี้ก็จะแถวบ้านล่องถ่านนะครับ หรือแถวบ้านหนองเตี้ยวผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นะครับบรรยากาศของจังหวัด แพร่นะครับผมเป็นจังหวัดที่ไม่ได้เป็นจังหวัดใหญ่หรือเป็นเมืองหลักแต่ว่าผมชอบความเรียบง่ายของมันนะครับ เพราะว่าก็เป็นบ้านเกิดเนาะ บรรยากาศสวยงามครับไม่คนไม่เยอะครับแล้วก็ธรรมชาติแบบว่า ยังสมบูรณ์นะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่หลายๆเมืองก็จะถูกการปรุงแต่งเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ที่นี่ก็คือแบบธรรมชาติ original เลยนะครับผม ก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ชอบในการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับผม ของช่องผมนะครับก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพราะว่า ก็จะมีวิดีโอใหม่ๆมาอัปเดตในการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับทั้งของตัวผมแล้วก็ของเพื่อนผมที่จะ เขาจะส่งวิดีโอมาให้นะครับผม นะครับบรรยากาศมันเรียบง่ายมากนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ